สวัสดีค่ะ วันนี้โบการเกษตรนะคะ ก็พาท่านมาอยู่หน้างานวันเกษตรและเทคโนโลยีนะคะ ที่จัดขึ้นในครั้งที่ เก้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ไปดูสิคะว่าในงานมีอะไรบ้าง ไปกันดีกว่า
มีขนมขาย หลากหลาย เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เออ ของทอด ไส้กรอกทอด ขนมเบื้อง และที่สำคัญ มีกบย่างนะคะ หรืออังแกบ อังแกบบอก เป็นอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ มีทั้งแบบประเภทที่สับแล้วห่อกับใบตอง ถ้าใครยังไม่เคยทานเมนูนี้โบการเกษตรแนะนำนะคะ เป็นเมนูที่สะท้อนถึงจังหวัดสุรินทร์ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเลยที่ทุกคนมาเยือนสุรินทร์ควรมีโอกาสได้ลองนะคะ และนี่ก็คือกบย่างนะคะ เขาจะมีการปรุงเครื่องเนื้อกบกับส่วนประกอบต่างๆนะคะ และมีอุปกรณ์ทางการเกษตรมากมายให้เลือกสรรเลยนะคะ โบการเกษตรก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้เป็น ผู้ติดตามของโบนะคะ ซึ่งไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ มาดูสิคะว่าน้องแมวกำลัง มองหาอะไรในต้นไม้ในยามเช้าที่บ้านโบค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมองหานะคะ คิดว่ามองหา แมลงหรือจิ้งจกนะคะ